คนรวยหน้าตาดีเรียกเทพบุตร คนรวยหน้าตาน่าเกลียดเรียกสามี คนจนและน่าเกลียดก็เรียกกันว่าคนดี
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
ไม่เป็นไรหรอก
ฟู่ฟางซือ เจอเธอก่อนเถอะ ถ้าเออเออ
อู้ตายแล้วเสี่ยวลีมาได้ยังไงนะฮะ
เออ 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 เออบ้านผมเออไฟดับครับ
อือหือ
<laughs> เพราะงั้นเลยทำอาหารกินไม่ได้ก็เลยอยากจะมากินข้าวที่บ้านคุณป้าหน่อย
เอ้ยได้อยู่แล้วมากินข้าวที่บ้านได้ตลอดฉันกำลังจะออกไปซื้อผักอยากกินอะไรล่ะ
อะไรก็ได้ครับคุณป้าทำอาหารอะไรก็อร่อย
อ๋อ โอเคงั้นไปซุปเปอร์กันนะอยากกินอะไรก็เลือกเลยเดี๋ยวเย็นนี้ทำให้กินนะ
ครับงั้นผมช่วยถือนะครับ
อืม เสี่ยวหลี่นี่เอาใจใส่ดีมากเลย นี่ฉันจะบอกอะไรให้นะการเลือกผักกวางตุ้งเนี่ยต้องให้ความสำคัญมากๆเลยนะว่ากันว่าห้ามเก็บผักที่มีรูเพราะว่ามันมียาฆ่าแมลง
โอเคไปทางนั้นกันเถอะ
แต่ถ้าปลูกผักที่บ้านก็ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเหมือนกันนั่นแหละเพราะงั้นกลายเป็นว่าผักที่มีรูดีกว่าเฉยเลยอ่ะจริงไหม
เออ เออคุณป้าครับ
ฮะ
เมื่อกี้เหมือนผมเห็นหน้าคนรู้จักผมขอเข้าไปทักทายพวกเขาหน่อยนะ
เอา เอา
เออ เดี๋ยวไปเจอกันที่แคชเชียร์เลยแล้วกันนะครับ
ทำไมบทจะไปก็ไปเหรอ โอ้โถ
แน่นอน ผมให้คำแนะนำจากมุมมองของคนที่มีประสบการณ์นะ พวกคุณจะเข้ากันได้ไหม เวลาจะบอกคำตอบเอง เพราะงั้นผมเลยคิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องตัดสินใจเร็วหรอก
ขอบคุณนะ
ต้นหอมมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
อะอะอะไรล่ะเนี่ย
เป็นไรไหมคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไหวไหมเป็นลมเหรอ
ให้ฉันช่วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ
ไปกันเถอะ
เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย
คนเป็นลม
ก่อนหน้านี้ผมเห็นพวกเขาจริงๆนะครับ
นายคงเห็นผิดแน่เลยว่าเขาไปซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันทำไมล่ะ
คือผม
อ่ะแม่คะ
ฮะ อ้าวอ้าว
นายมาทำไม
เขามาได้ฉันมาไม่ได้เหรอ
คนโรคจิต
โอ้โห ปลาตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อวานอีกนะ
คุณป้าครับ วันนี้ต้องขอรบกวนอีกนะครับ
คุณไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้น
หลี่ถัง
ทำไมเล่า
พอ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 ได้แล้วเย็นนี้กินข้าวด้วยกันนะ ซซื้อกับข้าวมาสองชุดแบบนี้จะกินหมดได้ยังไงล่ะจริงไหม
เธออ้วนจะตายครับ
ฉันอ้วนใช่ไหมงั้นก็ไม่มีส่วนของนาย กลับไปเลย กลับไปเลยสิ
นี่พอได้แล้วนะหยุดโวยวายได้แล้วเพราะเสี่ยวหลี่มาหาแม่ก็เลยออกไปซื้อของมาเนี่ยเร็วๆเข้าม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 า
กลับไป
อืม อืม
ฮะ
อืม
ใช่
เสี่ยวหลี่ วันนี้ฟังฉันนะเดี๋ยวกินข้าวกันดีๆนะ อย่าสร้างความขัดแย้งกับพวกเขารู้หรือเปล่าฮะ
แต่ฟางซือกับเขา
อืม พอได้แล้วนะ มีฉันคอยเป็นที่พึ่งให้นายยังจะกังวลอะไรอีก
อืม เปล่าครับคุณป้าก็รู้ว่าหยินห้าวหรานไม่ใช่คนดีโชคดีที่เราเห็นพวกเขาสองคนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไม่งั้นก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้พวกเขาจะทำอะไรกันน่ะ
เอานายังไงห้าวหลานก็ช่วยไม่ให้บ้านเราไฟไหม้อีกอย่างฉันได้ยินมาด้วยว่าโครงการของนายนั่นน่ะนะ เขาเป็นคนควักเนื้อออกเงินให้เองเชียวนะ
แต่ว่านั่นมันคนละเรื่องกันเลยนะครับ ต่อให้เขาควักเงินลงทุนแต่มันก็ไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าเขา